สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ผู้ที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีฉลูนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ก็มีผู้ติดตามทะลุใกล้ สี่หมื่น ท่านแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับการพยากรณ์หรือการทำนายก็จะเป็นเพียงแนวโน้มและทิศทางนะครับ อย่าไปคาดหวังกับผลการทำนายมาก ก็ดูเพียงแนวโน้ม ถ้าแนวโน้มมันดีแล้วก็เป็นจังหวะที่จะทำดีนะครับ แต่ถ้าแนวโน้มมันไม่ดีก็เฝ้าระวัง อย่าไปกังวลวิตกมากนะ เป็นการเตือนใจให้กับทุกท่านนะครับ ท่านที่เกิดปีฉลูนะครับ ปีนี้ทำสิ่งใด มันจะต้องทำแบบสุดใจ ลงมือทำเต็มที่ กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าคิดกล้าทำแล้วก็จะได้ดีอย่ากังวลจนเกินเหตุนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นปีดวงเมืองดาวเสาร์นะครับ ยังเป็นกาลีจรนะครับ ไปอยู่ในเรือนวินาศต่างหาก มันจะเป็นลักษณะที่ว่าบางท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ย บางท่านจะลงทุนทำอะไรก็กลัวเหนื่อยกลัวพลาดก็มีนะในบางท่านนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่เกิดปีฉลูแล้วกล้าลงทุนลงแรงอย่างเต็มที่นะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็จะ สำเร็จนะครับ บางท่าน ทำอะไรเนี่ยในชีวิตต้องระวังความเป็นไปให้ดี เนื่องจากดาวบาปพระเคราะห์ดาวแห่งโทสะดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมายังเล็งดวงชะตาท่านอยู่นะ บางท่านมีคู่แล้วเนี่ย นะท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ย ระวังมีรักซ้อนซ่อนเงื่อน นะหรือ มีคู่อยู่แล้ว ระวังความเป็นไปในชีวิตนะครับ พอไปมีอีกคนนึงอาจจะทำให้ชีวิตคู่ของท่านเนี่ยเดือดร้อนมากเป็นพิเศษนะครับ เป็นช่วงที่ถ้าใครเข้ามาในชีวิตอาจจะทำให้ท่านลุ่มหลงมัวเมาเป็นพิเศษในเรื่องของเพศตรงข้ามในเรื่องของคู่ครองนะครับ ในด้านของ การงานนะครับ ท่านที่เกิดปีฉลู ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนแปลงรูปแบบของธุรกิจ หรือจะลงทุนริเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็เป็นช่วงจังหวะที่สามารถที่จะทำได้นะครับ ในช่วงของต้นต้นปีนะครับ ก็จะมีภาวะที่เหนื่อยเป็นพิเศษนะ ถ้าที่ทำงานประจำเนี่ยมันจะมีภาวะที่ ระวังทำงานผิดพลาดแล้วไม่ได้บอกหัวหน้าแล้วความจะแตกแล้วท่านจะ เดือดร้อนภายหลัง ฉะนั้นถ้าผิดพลาดทำอะไรผิดพลาดหรือมีปัญหา ก็ขอให้ท่านรีบบอกหัวหน้า รีบรายงาน รีบบอก เขาจะหาว่าท่านไม่มีความรับผิดชอบนะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดก็ต้องรีบแจ้งรีบบอกรีบรายงานก็แล้วกันนะ ต้องตรงไปตรงมานะครับ เพราะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดวงชะตาท่านแตกนะครับ ด้วยแต่ว่าดาวแห่งผู้ผู้ใหญ่ดาวแห่งคุณธรรมยังโคจรเป็นปฐมเกณฑ์มันหมายถึงว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเราแบบตรงไปตรงมาผู้หลักผู้ใหญ่ยังเกื้อหนุนส่งเสริมช่วยเหลือท่านอยู่นะครับนะ หุ้นส่วนชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนที่ร่วมก่อร่วมสร้างเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ หุ้นส่วนชีวิตนี่หมายถึงว่าคนที่ร่วมงานคนที่ติดต่อเป็นประจำเขาอาจจะแบบไม่ให้ค่อยให้ความร่วมมือเหมือนแต่ก่อน ไอ้ไอ้ข้างหน้าเนี่ย ตอนพูดเนี่ยตกลงว่าจะให้ความร่วมมือเออดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พอลับหลังจะพูดอีกแบบนะครับก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเกื้อหนุนส่งเสริมเราทำดีแล้วก็ทำ ต่อไปอย่าไปวิตกกังวลอย่าไปเครียดนะครับมันการเติบโตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเนี่ยก็มีทิศทางที่ดีท่านใดที่เกิดปีฉลูแล้วทำงานเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิงธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจเกี่ยวกับ ต่างประเทศหรือมีพวกงานนายหน้าทุกชนิดเนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับแต่ถ้าท่านใดยังทำอะไรแบบเดิมๆอาจจะไม่ค่อยฟู่ฟ้าเท่าที่ควรนะคือปีที่ผ่านมาทำอะไรปีนี้ยังทำเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะจะต้องเปลี่ยนออฟฟิศเปลี่ยนสำนักงานปรับปรุงกิจการให้มันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับมันถึงจะดีแต่ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย จะไม่ค่อยดีนะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะครับหลักๆแล้วระวังทำอะไรแล้วเนี่ยอย่าเก็บไว้คนเดียวต้องปรึกษาคนรอบข้างให้มากมันจะทำให้ท่านทุกข์ใจมันจะอุกใจอยู่คนเดียวนะจะต้องปรึกษาให้มากๆเพราะ ดาวประจำตัวไปอยู่ในมุมไม่ค่อยดีนะครับนะแต่ว่า ถ้าเราปรึกษาคนรอบข้างรอบตัวมาช่วยในการตัดสินใจใดๆในชีวิตนะก็พอเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางให้เราในช่วยในการตัดสินใจมันก็จะง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นความลับการเงินการงานนะในปีนี้แต่มันเป็นช่วงที่ดวงแตกในเรื่องของหุ้นส่วนระวังการถูกโกงนะอย่าให้เครดิตใครนะครับ ไอ้ดาวฤตยูลอยอยู่ในเรือนพันธุนะครับบางท่านก็อาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง อยู่บ้างนะท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยญาติพี่น้องมีการแตกแยกมีการ มีปัญหาบางท่านก็อาจมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่าบางท่านมีปัญหาแล้วก็ต้องแก้ไขหรือตกลงกันได้ ไอ้ดาวมูลละมันไปอยู่ในเรือนการงานมันหมายถึงว่าในช่วงหลังกลางปีไปแล้วการงานมีความสภาวะที่มั่นคงยิ่งขึ้นถ้าท่านใดที่เปลี่ยนแปลงแล้วนะหลังเมษาไปถึงปลายปีภาวะการงานมีเกณฑ์มั่นคงขึ้นการเงินถึงแม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะ ก็จะมีเงินผ่านมือเข้ามาให้ถืออยู่ในมือแน่นอนสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูในปีนี้นะครับ นะระวังลักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ไปยุ่งก็ไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรมันอยู่ที่รากชะตาคือพื้นดวงใครเนี่ยมีลักซ้อนเนี่ยปีนี้จะมีแน่นอนในท่านที่เกิดปีฉลูนะครับ วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรก็มีเพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็เข้ามา ที่ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็กด ติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เมื่อกดกระดิ่งเสร็จแล้วท่านก็ จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆนะที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็จะได้รับทุกเดือนเลยนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ